คลิปวิดีโอนี้นะคะ สาจะมาโชว์วิธีการเปลี่ยนสีผมแบบที่คุณไม่ต้องกลัวผมเสียค่ะ
เนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้นะคะดู เฮ้ย แม่เจ้า สวยอะดูดิ ว้าว นี่คือทางออกค้นพบแล้ว
ครีมเปลี่ยนสีผมที่สาใช้วันนี้นะคะ จะเป็นแบบที่คุณสามารถล้างออกได้โดยแค่คุณสระผมค่ะ แค่นั้นเองค่ะ และวิธีการใช้ครีมเปลี่ยนสีผมตัวนี้เป็นอะไรที่ง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะขั้นตอนการเปลี่ยนสีผมกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะคะครีมเปลี่ยนสีผมที่สาจะใช้นะคะ มันไม่เชิงว่าเป็นครีมหรอกมันเป็นแว็กซ์นะคะเขาเรียกว่าแว็กซ์อันนี้มันเป็นประมาณว่าถ้าคุณใส่ลงไปแล้วเนี่ยถ้าไม่พอใจในสีผมเนี่ยคุณสามารถล้างออกได้เลยทันทีโดยแค่ไปสระผมนะคะ และสีพวกนี้มันก็จะออกเลยนะคะ อันนี้สาคิดว่ามันเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะสำหรับคนที่ชอบทำสีผมนะคะ แต่กลัวว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ถูกใจไหมหรือทำไปแล้วเนี่ยกลัวว่าผมมันจะพังหรือเปล่า โดยเฉพาะนะคะเพื่อนๆเนี่ยที่ชอบเปลี่ยนสีผมบ่อยๆนะคะ สาแนะนำให้ลองใช้แว็กซ์แบบนี้ดูนะคะ เป็นแว็กซ์เปลี่ยนสีผมล้างออกได้นะคะ ยี่ห้อนี้ที่สาใช้นะ บอกก่อนเลยนะ ออกตัวแรงนิดนึงนะคะว่าไม่เคยเปลี่ยนสีผมมาก่อนเลย สาเป็นคนที่ไม่เคยเปลี่ยนสีผมมาก่อน ไม่ว่าจะในกรณีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่เคยใส่สีอะไรที่ผมมาก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกนะ เพราะว่าเห็นว่ามันล้างออกง่ายหรอกก็เลย ก็เลยจะลองดูนะคะ ยี่ห้อเนี่ยสาไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกไหมนะ เขาเรียกว่า โมฟาจัง something like that เขาก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ กล่องสวยหรูเลย แบบนี้นะคะ กล่องสีที่เราจะใช้วันนี้เป็นสีม่วงนะคะ เขาเรียกว่า violet นะคะ violet เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ นี่นะคะ เป็นกระปุกแบบนี้เนาะ กระปุกนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ซีลมาเรียบร้อย เปิดเข้าไป โอ้แม่เจ้า อืม กลิ่นมัน กลิ่นมันก็เหมือนกับแบบ เอ่อ มูสใส่ผม ครีมใส่ผมทั่วไปอะค่ะ คือมันมันไม่ใช่กลิ่นแบบแรงแบบน่าเกลียดเหมือนกลิ่น สีย้อมผมอะไรประมาณนี้ไม่ใช่กลิ่นโอเคนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อครีม จะบอกว่า ม่วงมากนะคะ <laughs> นี่นะคะ แม่เจ้า อันนี้นี่คือสามีกับลูกยังไม่ตื่นนะคะ สามีกับลูกยังไม่ตื่น เดี๋ยวพอตื่นมาแล้วจะเห็น <laughs> เราเปลี่ยนสีผม ตื่นเต้นนะ แล้วก็กลัวด้วย บอกตรง ทั้งตื่นเต้นทั้งกลัวเพราะว่าไม่เคยเปลี่ยนสีผมมาก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนสีผมกันเลยดีกว่านะคะ ก็จะเริ่มแบ่งผมเป็น section เล็กๆก่อนละกันเนาะ ลืมบอกไปนะคะ อันนี้คือสาสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่งสระผมเสร็จเลย แล้วก็ใช้ตัวครีมจับลอนนะคะของ Last Brand นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามสามาสักพักนึงเนี่ยจะรู้ว่าสาเป็นอะไรที่ in love กับครีมจับลอนของ Last Brand มากๆนะคะ เพราะว่าทำให้ลอนผมของสาเนี่ยดูสวยดูเด้งแล้วก็ มันสวยอะพูดลำบากอะถ้าอยากรู้ว่ามันสวยขนาดไหนต้องลองลองใช้ดูเนาะ โอเค เรามาแบ่งผมเป็น section กันเลยดีกว่าโอ๊ยตื่นเต้นค่ะ ก็จะแบ่งเป็นครึ่งหัวเนาะ ใช้กิ๊บหนีบไว้ก่อน โอเค เอามาสักครึ่งนึงก่อนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มละเลงลงไปเลย เขาบอกว่าให้ใช้มือ ให้ใช้มือในการทำนะคะ เอาจริงๆอะนะ มา ตื่นเต้น ใช้มือละเลงไปเลยนะจ๊ะ อืม อุ๊ย ลืมถอดแหวนออก <laughs> โอเค ใช้มือละเลงไปเลยนะคะ โอ้ my god สีแบบม่วงมาก <laughs> โอ้ ตายแล้ว นะ พอใช้มือละเลงลงไปแล้วสีมันก็จะไปติดที่ผมแบบนี้ใช่ไหม อืม สนุกละทีเนี้ย เดี๋ยวดูซิว่าผมของสานี่จะใช้ครีมไปประมาณสักเท่าไหร่ อืมหืม มันม่วงได้ใจจริงๆนะ กลิ่นมันเหมือนสบู่เลยอะ อืม กลิ่นเหมือนสบู่เลย ก็ลงมานิดนึง มือ ใส่เช็ดชู่ก่อน ใส่อีก ใส่อีก อยากให้มันติดเยอะๆ อยากให้มันติดเยอะๆ นี่คือไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย คือแบบเราเห็นคลิปวิดีโอของคนต่างประเทศอ่ะ เขาชอบใช้กันมากอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเออมันดีอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็เลยอยากจะลองดูว่ามันมันดีจริงหรือเปล่า มองไม่เห็นต้องดูในกระจกใหญ่ เออมันใช้ง่ายมากเลยนะ มันแค่แบบละเลงลงไปที่มือแล้วก็ใส่ไปที่ผมอ่ะ เออมันใช้ง่ายมากๆเลยอ่ะ สีเริ่มออกละ คือสาวเป็นคนผมค่อนข้างที่จะดำเหมือนกันนะ อาจจะต้องใส่เยอะกว่านี้ แต่ดูในกล้องแบบเนี้ยสีมันดูออกชัดกว่าที่สาเห็นภาพจริงในกระจก ละเลงเข้าไป โอ้ โจดมันยอดมาก โอ้ my god เฮ้ย สวยอะสวยสวย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นสีแล้ว บอกเลยว่าสวยแน่นอน ก็จะใส่ไปทั่วหัวเลย ชอบ <laughs> อุ้ยตายแล้ว มีความสุขเริ่มมีความสุขแล้ว ตอนแรกๆไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ตอนนี้เริ่มมีความสุขแล้ว <laughs> โอ้ยแม่เจ้ามันใช้ง่ายมากเลยอะแล้วมันแบบมันล้างออกง่ายด้วย แล้วก็ไม่ต้องกลัวผมเสียด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเปลี่ยนสีผมนะคะ โอ้ my god โอ้ยชอบอะคนที่แบบมีงานปาร์ตี้อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็อยากเปลี่ยนสีผมนะคะ นี่เป็นวิธีที่แบบสาคิดว่ามันเป็นทางออกเลยอะมันเป็นทางออกที่ดีเลยอะ คือถ้าไม่ชอบก็สระออกไง ถ้าชอบก็เก็บไว้อะไรเงี้ย เออชอบว่ะ แล้วมันแบบมีหลายสีให้เราเลือกด้วย แต่อันนี้คือสาเป็นคนชอบสีม่วงไง สาก็เลยเออลองสีม่วงหน่อยดิ เดี๋ยววิดีโอหน้าลองสีอื่นดีกว่า สีบลอนด์ไหม หรืออยากให้สาลองสีอะไร เฮ้ยสนุกอะ สนุกสนุกว่ะ โอ้แม่เจ้า ว่าใส่วิกสนุกแล้วนะ เปลี่ยนสีผมแบบนี้สนุกอีกไปอีกอย่างหนึ่งอะโอ้ยสวยเนี่ย เฮ้ย สวยเนี่ย ดูดิ มันยังไม่เห็นเยอะไง แต่ถ้าเดี๋ยวออกกลางแดดนะ มันจะต้องแบบสวยมากเลยอะ เฮ้ยดูดิ เฮ้ยแม่เจ้า เฮ้ยชอบอะแล้วนี่คือใช้ครีมไปยังไม่เยอะสักเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ดู ดูดิ คือใช้ยังไม่เยอะสักเท่าไหร่เลยนะเนี่ย เฮ้ยสวยอะสวย เฮ้ยตื่นเต้น สวยสวย เดี๋ยวมาใส่ทั่วหัวก่อน มีความสนุกนะเนี่ย บอกเลย ตอนแรกๆกลัวนะ ตอนแรกๆกลัวกลัวกลัวกล้าว่าเอ้ยจะทำดีไหมว่าอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่า คิดถูก คิดถูกที่ทำ แม่ น่าจะทำตั้งนานแล้ว <laughs> น่าจะทำตั้งนานแล้ว นี่ summer มันเริ่มมาแล้วนะ ที่แคนาดาเนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีผมให้เพื่อนบ้านงงไปเลย เปลี่ยนสีผมให้ลูกจำไม่ได้เลยดิมัน นี่พ่อสามีบอกว่า สีม่วงเลยเหรอ <laughs> พ่อสามีบอก สีม่วงเลยเหรอ จะดีเหรอลูก เฮ้ย มันต้องดีแน่นอน ต้องดีแน่นอน เดี๋ยวไปดูปฏิกิริยาของลูกสาวด้วยว่าจะเป็นไงบ้าง เออ แต่ว่าอย่าไปใช้ช่วงสงกรานต์นะจ๊ะ ใช้ช่วงสงกรานต์นี่ สีมันจะออกง่ายไง เพราะว่ามันโดนน้ำถูกปะ เดี๋ยวไปใช้สงกรานต์นะบอกเลยเฮ้ยมีความสุขเนี่ยเลยเฮ้ยเนี่ยมันมันดูในวิดีโออ่ะ มันดูสีมันออกเยอะกว่าของจริงอ่ะ แต่เดี๋ยวพอไปออกแดดนะมันจะต้องสวยมากๆเลยอะ แล้วมันเป็นแบบมันเป็นแว็กไงมันจัดทรงไปในตัวมันดีตรงเนี้ย อันนี้คือสาใส่ครีมจับลอนมาด้วยนะเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงถูกปะนี่คือมันมีทั้งครีมจับลอนทั้งแว็กเลยนะ อุ้ยเดี๋ยวครั้งหน้าสาลองแบบ ไม่ใส่ครีมจับลอนดูดีกว่าลองแค่แว็กอย่างเดียว เพราะดูเหมือนว่ามันจะจับลอนไปในตัวด้วยนะเนี่ย เออเจ๋งว่ะนี่ก็ใส่ใหญ่เลยนะ <laughs> กลัวสีไม่ติดนะถ้ามันไปโดนที่หนังหัวนะไม่เป็นไรนะคะมันล้างออกง่ายนะเราก็ใช้แค่เทชชู่ ชุบน้ำหรือผ้าชุบน้ำแล้วค่อยๆเช็ดออกนะนี่สาก็พยายามแบบไม่ให้มันติดหนังหัวนะดูมือเลย <laughs> สีม่วงเลยเอ้ยชอบว่ะชอบชอบชอบ เจ๋งอะเฮ้ยถ้าใครสนใจติดต่อสามานะ เดี๋ยวหาวิธีเอาเข้าไทยให้ <laughs> อยากให้คุณได้สนุก เหมือนยังสาเฮ้ยมันจริงนะเนี่ย แล้วมันแบบ มันล้างออกง่ายไงมันดีตรงเนี้ย สำหรับคนที่ชอบเปลี่ยนสีผมบ่อยๆอะนะแนะนำเลย แล้วคุณก็ mix สีได้อะสาเห็นในใน YouTube อะเขา mix สีอะสีม่วง กับสีฟ้าแบบหูสวยอะ อย่างสวยอะบางคนทำเป็นสีรุ้งเลยอะ แต่เราแบบเราเริ่มสีเดียวก่อนไงเพราะเราไม่เคยทำ เฮ้ยแต่มันนะเนี่ยชอบนะเนี่ย สนุกสนานเลยอะ สวยเนี่ยดูใกล้ๆดูใกล้ๆ สีมันยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าไปออกแดดแล้วสีมันจะแรงกว่านี้ เป็นไงจ๊ะเฮ้ย สวยอะ เออ สวยกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยอะเฮ้ยมันเจ๋งว่ะ เดี๋ยวสาจะใส่ครีมลงไปนิดนึงนะเพราะมีความรู้สึกว่าสีมันยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะแล้วพอใส่ทั่วผมแล้วเนี่ยรอให้ผมแห้งนะถ้ามันแห้งสนิทแล้วเดี๋ยวสาจะมาอัปเดตให้ดูว่าผลมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวออกไปนอกบ้านด้วยไปดูด้วยว่าเวลาตอนที่โดนแดดแล้วสีมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
และตอนนี้ผมของสาก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวสาจะให้ดูผลลัพธ์ใกล้ๆเลยนะคะว่าสีผมของสาออกมาเป็นยังไงบ้างค่ะ texture ของตัว wax เปลี่ยนสีผมตัวนี้นะคะมันจะคล้ายๆกับมูสเลยค่ะคือเราจะมีความรู้สึกว่าผมเราอะแข็งนะคะพอเราใส่ตัว wax ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยแต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะถ้ามีความรู้สึกว่าผมแข็งเนาะก็แค่ใช้มือนะคะค่อยๆขยำนะคะค่อยๆขยำผมแบบนี้นะคะเดี๋ยวมันจะคลายออกเองนะคะไม่ต้องตกใจนะคะตอนแรกสาก็เอ้ยตกใจเหมือนกันทำไมผมมันแข็งจังวะอะไรประมาณนี้แค่คุณใช้มือขยำแบบนี้นะคะ ขยำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มันก็จะค่อยๆนิ่มขึ้นนะคะ ผมก็จะค่อยๆนิ่มขึ้นอยากจะบอกว่าครีมเปลี่ยนสีผมตัวนี้หรือว่าอ่า wax นะคะ wax เปลี่ยนสีผมตัวนี้มันเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าไงอะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าโฮนะคะ คือจับลอนผมของคุณได้ดีมากอะ คือถ้าสารู้แบบนี้นะสาไม่ใส่ตัวครีมจับลอนหรอก ก็คือใช้แค่ตัวแว็กซ์ตัวนี้อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่ ก็จะมีสีติดมือออกมานิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะนะคะเดี๋ยวปรับกล้องลงมานิดหนึ่งนี่นะคะ ไม่เยอะ เนี่ยก็จะเอามือกำกำกำผมแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นการเบรกตัวตัวแว็กซ์นะคะ ให้มันแบบคลายตัวนะคะ เนี่ยแค่นี้ผมก็กลับมานิ่มเหมือนเดิมแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือสีที่ติดออกมานะคะ ที่มือของสา เพราะว่าข้างหลังนี้มันยังไม่แห้งสักเท่าไหร่ มันยังไม่ค่อยแห้งนะคะ พอสาไปขยำเนี่ยสีมันก็เลยจะติดออกมาแบบนี้นะคะ แต่ไม่มีแบบติดตามเสื้อผ้าเนาะ มีแบบนิดหน่อยแค่นี้ก็แบบปัดๆออกนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ สาคิดว่าแว็กซ์ตัวนี้โอเคอยู่นะสำหรับสา ดูดิคือมันแบบมันจับลอนผมได้สวยมากอะ่ะ เดี๋ยวปรับกล้องลงมาหน่อยจะได้เห็นเนาะ เนี่ยมันจับลอนผมแบบสวยมากอะแว็กซ์ตัวเนี้ย คือบวกกับที่สาใส่ตัวครีมจับลอนที่สาใช้อยู่เป็นประจำด้วยนะคะ มันก็เลยแบบทำให้ผมแบบออกมาเป็นลอนสวยมากเลยอะแล้วก็สีสวยมาก เดี๋ยวสาออกไปข้างนอกเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะว่าว่าสีผมเนี่ยพอตอนไปโดนแดดแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ
นี่ก็คือผมของสานะคะ ตอนออกมาข้างนอกนะ เดี๋ยวจะให้ดูตอนที่อยู่ที่แดดนะคะ แดดแรงนะคะวันนี้ นี่นะคะ พอออกแดดเนี่ย สีมันจะออกแบบเยอะมาก เป็นไง สีม่วงแบบ อื้อหือ เต็มที่เลยเนี่ย จะบอกว่าสาใช้ไอตัวแว็กซ์เนี่ยใช้ไม่เยอะเลยนะ ใช้ไปนิดเดียวเอง เวลาที่คุณจับผมเนี่ย คุณจะสังเกตได้ว่าอาจจะมีแบบ สีติดออกมาที่มือนิดหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ นิดเดียวนะคะ ไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็ texture ของผมเนี่ย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันจะแบบออกแข็งๆนิดนึงเนาะ เหมือนเวลาที่คุณใส่ใส่พวกมูส เจลอะไรประมาณนี้ค่ะ แบบแต่ว่ามันจะไม่แข็งมากหรอก แต่สาชอบอยู่นะ เพราะว่ามันทำให้ผมสาเนี่ยอยู่ทรงเห็นแบบเป็นลอนแบบสวยอะค่ะ มันอยู่ทรงอะแต่มันจะแบบแข็งๆนิดนึง คือปกติเนี่ยสาเป็นคนที่ไม่เคยแบบ ไม่เคยใช้มูสใช้เจลที่มันทำให้ผมแข็งอะค่ะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกเลย มันก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าใช้อยู่แล้วเนาะ พวกมูสพวกเจลที่มันมี texture แบบแข็งๆหน่อยนะคะ ก็จะรู้สึกว่า จะไม่รู้สึกแตกต่างกันเท่าไหร่อะแต่ถ้าพูดกันถึงเรื่องสีเนาะ สีเนี่ยโอเคเลยสามีความรู้สึกว่าชอบมากนะคะ สีออกชัดเจนนะคะ ยิ่งออกแดดเนี่ยสียิ่งชัด เดี๋ยวให้ดูที่แดดอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ ยิ่งออกแดดเนี่ยสีแบบ ชัดมาก <laughs>
สาวโอเคเลยนะ สาวโอเคกับแบรนด์นี้นะคะ เพราะว่าแบบเนี่ยเห็นไหมผมสาเป็นลอนอยู่ตัวดีนะคะ แล้วก็มีสีติดมือออกมานิดๆหน่อยๆเองนะคะ ไม่เยอะ เพราะว่ามันเป็นแว็กซ์เนาะเป็นแว็กซ์แบบล้างออกง่ายนะคะ สีสวยอยู่ค่ะชอบ
แต่ณตอนนี้นะสาจะบอกเลยว่า ชอบมาก พอใจมากนะคะ ถึงแม้มันจะติดมือนะคะ เป็นเพราะว่ามันยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะคะ ล้างมือออกแล้ว เป็นไง แค่ใช้น้ำเปล่าล้างมือก็ออกแล้วค่ะ <laughs> ล้างออกง่ายมาก เนี่ย พอหลังจากที่สาขยำผมไปแล้วนะ เดี๋ยวจะบอกว่าไอ้ตัวที่มันแข็งๆอยู่อ่ะ มันคลายตัวหมดเลยอ่ะ แล้วตอนนี้ผมก็กลับมานิ่มเหมือนเดิมแล้วด้วย นี่นะคะ กลับมานิ่มเหมือนเดิมนะ โอ้ยสวยอ่ะ ชอบอ่ะ คือบอกเลยว่า ชอบมาก นิดหน่อยเห็นไหม แต่มันก็จะล้างออกนะคะ เดี๋ยวใช้ผ้าถูๆออก ชอบมากอ่ะ สวยอ่ะ เฮ้ย เป็นรอนสวยมากเลยผมอ่ะ ชอบ นี่เป็นทางเลือกอีกทางนึงเลยนะคะ ที่สายจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ คนที่ชอบเปลี่ยนสีผมบ่อยๆนะคะ แล้วก็กังวลว่าผมจะเสียไหมนะคะ บอกเลยว่าผมเสียแน่นอนนะคะ ถ้าคุณใช้สารเคมีนะคะ ใส่ที่ผมคุณบ่อยๆ ในการเปลี่ยนสีผมเนี่ย ผมเสียแน่นอนค่ะ แต่ถ้าคุณลองหันมาใช้แว็กซ์เปลี่ยนทรงผมแบบนี้นะคะ คือมันล้างออกง่าย แล้วก็มันไม่ได้มีสารเคมีหนักที่จะเอามาใส่ในเส้นผมของคุณนะคะ ที่จะทำให้ผมคุณเสียนะคะ ตัวนี้นะไม่มีดีมากๆนะคะ แล้วก็คือมันบอกไม่ถูก คือมันดีอ่ะ คุณต้องลองดูเองนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนมีข้อสงสัยนะคะ ส่งข้อความมาใต้ลิงก์วิดีโอนี้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเพิ่งเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บาย